แม่พันธุ์น่ะสีเผือก
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามาเบิ่งบ่อกบเพื่อจะไปเป็นพ่อพันธุ์ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่เตาอยากได้พ่อพันธุ์ไปปลูกเอ็น
ตัวนี้ยังน้อย
เลี้ยงว่าซั่นมาเบิ่งที่สวนที่บ่อของเพิ่น
เลี้ยงปลา
อันนี้อันนี้อันนี้เลิกซ้ำไหนน้ำนะพรีเซนเตอร์ของเราสวยมากนะจ๊ะ
เลี้ยงกบก่อน
<laughs> ผู้เลี้ยงกบ
ผู้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาตัว
เอาอย่างเอาเอาเอาไว้ฟังบ่
เอาให้แล้วเขาก็ขึ้นมากินน้ำมันจะได้สะอาดไม่สกปรก
โอ้ เออเป็นไงสันผมก็ต้องวันบ่
อ่า
อ่า
ที่คุณจะแห้งสะอ่อน
ยี่ใส่
อยู่ห้วนนะยังว่าอยู่ห้วน
เอาอยู่หันมันมีเทมันมีทีอยู่สิบ่
สวยกว่านี้อีก
โอ้บ่
มันให้เดิน เฮ็ดให้มันเดิน โตหรือยังล่ะ ฮะ
ให้มันเดินแบบใดเดี๋ยวนี้
ให้มันไปหากินน้ำเดินน้ำหยาง
โอ้ต้องมีต้องมีสวนให้มันนำมันบ่
แม่น
โอ
มันเดินกินมันมันกับเป็นกบธรรมชาติ
้
มันไม่ใช่กบเลี้ยง
อืม
กินกินกระแสไปด้วยนี่
บ่เลี้ยงจังไดมีหัวอาหารอยู่นี่
เอาให้มันกินซื่อๆ
มันเสริมมันซื่อบ่นี่
อือ มันก็กินพวกสาหร่ายพวก ไอ้นี่ผักโต๊ะผักหยังเฮา
บ่ อันก็ขึ้นใต้ไฟให้มันเพื่อจะให้มันกินแมงนำบ่
ใช่
โอ้
เปิดแม่มันกิน งู
อันนี้ต้องมีสวนให้กบพร้อม
งูกับบ่ต้องเขามาใกล้มันจิกมันอยู่ดิ
อืมบัดนี้หาหาสิจับจับสภาพใดนี่
จับง่ายแต่มันก็เข้าแน่นั่น มันเข้าในกระบอกนะ
บ่
หดน้ำขอบนี่เด้อคันลุงเต่าให้หบหดขอบมันนี่ให้มันแฉะมันหยังคือฝนตก
หดขอบให้มันแฉะให้มันขึ้นบ่
พี่กบแม่พันธุ์
ฮะ
ตัวใหญ่ซ้ำพี่
โอ้ยคือสิใหญ่แห้งแท้
เอาใหญ่
ไปจับมาเป็นจับมาเบิ่งดู
คู่ คู่ละสามร้อย กบแม่พันธุ์
เอามันมัน
อย่าอย่าเอาอย่า
มันมันอยู่ในนี่อยู่บ่
อย่าเอาผสมกันอยู่เฮือนยังวะ
เอา
อยู่บ้าน
แปลว่ามานี่บ่มีประโยชน์หยังตอนนี้
มีประโยชน์อยู่
ประกบองค์ลงเองเรียงอยู่
เสร็จละไอ้บันบอกเจ้าบ่คนว่าจะมาน้องง้อบ่นี่
แม่พันธุ์กบนะจ๊ะแม่พันธุ์กบแต่ ป๊าด
เมื่อเขาสิจับให้เจ้า
ตัวใหญ่คัก
ไม่
สิบ่เครื่องโลบ่
เอาจะคือเอาถือ
เอา
หกขีด
<laughs> บ่
เลยเลยเครื่องโล อืม เดี๋ยวเธอลุงเด้อ กัดได้เอ้ย
เอา
หกขีด
โอ้เหลืองอุยหุยเลยว่ะ
เป็นเผือก
อ่า
สวยสวยงาม
โอ้ อันนี้คือหอยนะจ๊ะ เพาะพันธุ์หอยมาสัก พี่เสีย
เฮ้ยเอามาถ่ายเอามันเห็นสัตว์
อยู่ไส
ต้นหัวนั่นแม่น่ะ นี่ กบนะ
โอ้ อันอันบริวารมันบ่อันนั้น
บริวารมัน ลูกอันนั่นมัน
หึ
เอาไปขุนอีกมันก็ได้คือกัน เดือนหกนี่ก็ได้แล้ว ตัวนี้แดงเผือกนะ ขาวตัวแม่มดอันนี้คือแม่พันธุ์นะแยกไว้นี่นะเขาเรียกแม่พันธุ์นั่น
อืม
บ่แม่นว่าเอาไปใส่หมูมัว
ต้องแยกซะบ่
แยกได้ถ้าตัวใดเจ้าเสียวเฮ็ดแม่พันธุ์นะ
อืมมันไข่แล้วบ่น่ะ
เดี๋ยวผม สิมาขายยังเดือนหกคุณ
เอาคือท้องใหญ่ซั่น
มันอ้วน
บ่
มันเป็นแม่พันธุ์ บนในขามันนะเจ้าอยากได้สมบูรณ์ ได้สมบูรณ์ก็ต้องไปนั่นกำลังเกิดลูกนี่ หอยมัตยโสตัวนี้
อืม
ต้นนหอยขม
โอ้คือสิดกคือสิหลายแท้
เอาบ่เห็นบ่น่ะ
โอดโปดเอ็ดเป็ด <laughs>
มึงเด้อ มึงเด้อ ตัวพี่หลาย พี่เห็นปะ
โอ้มันเข้าไปได้ไง
อืม
โอ้คืออุดมสมบูรณ์แท้ว่ะโอ้ตาย
อืม เห็นบ่พอเป็นบาดเป็นแผลเลยมันสะอาด
อืม เออเนาะ
อืม
บ่มีบาดมีแผลเนาะเอ็งไดสูตรเคล็ดลับ
สูตรเคล็ดลับ ก็เฮ็ดจ้าจังซี่ล่ะเราบ่ต้องใส่ถัง
แต่ให้มันมีหม่องง่อยพร้อม
อืมมองเขาเดินเล่นนำ
อืม
ที่ไปปลาให้เขา เจ้า เจ้าบ่เข้ามามาเบิ่งเอามาส่องดูสิเปิดให้นี่ ตอนนี้ว่าฝุ่นอยู่ฝุ่นมันอยู่ในโฮม
ใช่
นี่นี่
ปาด
เขามาเข้ามา
เรียนลงน้ำบ่ล่ะ
แม่นหมดได้นี่คุยนักแท้เบิ่งดู
<laughs> ฮะ เออ
เบิ่งตัวนี้บัดทีนี้ถ้ามันบ่ลงไต พี่
โอ้ สะอาดดีเนาะบ่ บ่เป็นแผลเนาะ
เออมันเป็นแผล
แต่ว่าไปบางหม่องมันมีบาดมีแผลเด้
อันนี้มันโอเค ให้กินเพิ่ง เจ้าอยากเบิ่งปลาดุกบ่
ดูใส่อีบัด
ลอง จะเปล่าบ่ เดี๋ยวบานเขาไปหนึ่งนะ
บ่
อืม
เยอะแยะเลยจ้า โอ้สะอาดสะอ้านดีบ่เป็นบาดเป็นแผลเนาะ
อืม มันกบแข็งแรงนำ กบแบบนี้มันแข็งแรงนุ่นแม่พันธุ์มันอยู่นู่น
อืม
กบกบอ่อนแอเขากับบ่เพาะได้เขากับบ่เอามาผสมได้
อืม
อันนี้คือมันแข็งแรง กบสองเดือนกว่าได้เนี่ย
เออใหญ่ปานนี้ติ
อืมสองเดือนกว่า คุณนาย
โอ้มันอยู่ในหิน
ว่าแต่เขาไง พี่นะ เอาไปโลเอาร่วมโลโหลด เอาตัวงามๆ
โอ้ยจากตัวใดตัวงามเนาะสูไปสิจัก
เขาก็สิเอาก็สิไปสั่งมึง โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ ออกขาวๆบ่เจ้าขายร้อยห้าสิบก็ได้
เอาไปเลี้ยงไว้สักก่อน นี่หันเขาขายร้อยนึง
บ้านนี่ยายนี่ อันพ่อใหญ่บุญมาขายร้อยเศร้ากับร้อยห้าสิบ
บ่
นี่ง้อขายร้อยห้าสิบไอ้แดงเนี่ยมันก็มาน้ำหนูไอ้แดงไอ้นก
โอ้ยให้กูจับกบเลยกูจับข้างในเลยพี่น้องจะได้เอาหรือเปล่า
โอ้ยเจ้าก็เลือกเอาตัวเขาบ่ได้ยากแหละเขาบ่ได้
เอามันบ่จัก จับกบ
นั่นน่ะตัวงามๆตัวเผือกหั่นล่ะเฮ้ยแม่พันธุ์ข่อยบ่หั่น
จักแล้ว อะไร
เออเออเอาน่ะสักก้อนเบิ่งสักก้อน
เออไปเลือกไปแล้วก็จะเลือก มาสิ
เจ้าก็จับปากมันไว้ในได
จับหยัง
ปากมันน่ะมันสิกระโดดออก
ปากแห้งบ่
แม่น
ว่ามันปาก
สั่งได้เทละสามโล
มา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  ออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาออกมา ชื่อ โอ้ยมันหนักอะไรเนาะ
กลับบ้าน กลับบ้านกัน
ไปไปบ่อใหม่ลูกไปบ่อใหม่
ตัวน้อย ตัวเล็กไม่ต้องเอานะคะ
โอ้ยพอจักแล้ว เนี่ยมาเลยว่าจะจับได้
เออเอาโลดสัก เจ้าก็สิได้หลายตัว กรึบ กรึบนี่ ขนาดอยู่ตนาเจ้าในในน้ำเลยนี่
นี่
<laughs> วิธีจับ
เทลงเลย
<laughs> วิธีจับ
เลือกอยู่บนนี้เมียนไปเบิดเลยนี่
แล้วแต่เจ้าแล้ว
เห็นไหม ได้บักหลายล่ะ
ป้าจะคุณจับได้เหรอ <laughs> มันเลยหาคุณได้หัน
ไว้จักแล้วจับบอกจับเอาเลยนี่
อ้าวของคือได้หน่อยจะคือจับเก่งกว่าข่อย ไปสั่งดู เขาก็อยากเลือกตัวงามให้เนาะ
เอาเอาเลือกเอาสัน
ตัวเผือก
เอาเลือกเอาตัวไหนบ้างก็เอาออก
บ่ มันก็งามอยู่
ตัวนี้มันหน่อย
เอาแต่เจ้าเด้ ไปเอาไปสั่ง เธอสิมุดไปหยัง อือ
เมียนลงไป เอามันบ่เลิกกูเลยนี่
บ่หอดแล้วนี่
โอ้ จับกบในบ่อมันง่ายจะตาย
อืม
มีปลาดุกด้วยนะจ๊ะปลาดุก ปลาดุกลายๆเลยจ้ะปลาดุกลายๆ
คือปลาดุกนา
จับกบพอแล้วจับปลานะคะ ปลานี่คือของแถมเด้อคุณน้องเพิ่น แถม ยายสามารอบหน้าสิได้เอาของมาฝากเพิ่นอยู่
เอาเมื่อให้กิน ปลาหน้า
ไอ เอาบ่ได้แม่นเลี้ยงบ่ เอาพันพันปลาหน้ามามันบ่
อืม เห็นบ่มันอันนี้นะมันบ่ได้
มันตัวยาวๆเนาะ
เออมันบ่ได้ขี้โผเห็นบ่
เออเนาะเพิ่นก็สรรหาดีๆเนาะ
หาแต่แนวเฮ็ดตัว
เดี๋ยวคันบ่รู้เรื่องแล้วจะโทรมาดอก
หอยถ้ามีหอยอันนั้นเด้อเอามาฝากเขาน้ำแน่ต้องเอาลูกใหญ่ๆนะ
หอยหยัง
หอยจุบนั่นเรียกหอยจุบ
หอยพันชาติและหน่วยเฮาอีหยังนี่
เอามาให้ได้เด้อเอาเอา
เอาอยู่บ่ หน่วยใหญ่เลยหอยพันชาติ
อืม
เสร็จแล้วปล่อยน้ำใส่พี่น้องก๊อกน้ำก็มีอยู่กับที ตอนได้ยินเขาเจ้าว่าบางหม่องก็พิษน้ำมันก็สิตายใช่ไหม แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่คลอรินบ่เป็นหยังเนาะ
บ่บ่บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ตาย
ปล่อยน้ำใส่จ้าเพื่อความสะอาด ต้องเปลี่ยนน้ำทุกสองสามมื้อเพิ่นว่า ได้แล้วจ้าสามกะละมังนะจ๊ะ มีแม่พันธุ์ด้วย
เผือก สวย
ตัวใหญ่ๆน่ะบ่ได้ให้บ่
ตัวใหญ่บ่ได้แหละ
<laughs>
<laughs> ตัวใหญ่เท่าใดจะว่าอันนั้น ตัวละ
อันอันนี้มันพร้อมที่จะสมแล้วบ่หรือเป็นยังเป็นน้อยอยู่
พร้อม บ่แม่นว่าน้อยเดือนหกก็คือใส่ได้เลย นี่ล่ะ ซ้ำนี่ก็ได้หมดเลยมันห้องอบๆอยู่
เฮาเบิ่งจังได๋ตัวเถิกโอ้
ตัวเทิกบ่ ตัวเทิกมันมีอันอันนี้ตัวแม่
ฮะ
บ่มีข้าง
ฮะ ก็มีดำอยู่ข้างบ่
เออมีแก้มบุ๋มอยู่ข้างนี่
เป็นอันร่องอันห้องสำหรับห้องเหรอบ่
เออนี่ล่ะนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ อ๋อรู้รู้รู้
เห็นบ่หันตัวแม่มันเกลี้ยงเห็นบ่
อืม
เบิ่งออกจะตาย
เออ
สวย
รู้แล้ว
อันนี้ พอน้ำลอยห้าสิบเด้นี่
เออก็แล้วแต่บ่ได้ว่ากัน
แม่พันธุ์
แต่ว่าใหญ่ๆสั่นจักปีแล้ว
ได้ปีเดียว
ใหญ่
มันใหญ่อันซุมนี่เลี้ยงไว้ก็ใหญ่หัวแต่สองเดือนกว่าเจ้าก็เบิ่งโลด
บ่
อ่าคิดเบิ่งสองเดือนมันซ้ำได้ พี่
อันนี้เฮาบ่ต้องไปปนมูลบ่
ก็มี ก็ต้องเอาไปปนไปแยกออก อย่าไปสมกันนะอย่าไปไว้กับซุมนี้
คันสมมุติว่าเถิกสองแม่สองเฮาใส่ในอันเดียวกันได้บ่
บ่ให้ไว้ แม่แยกไว้ผัวแยกไว้สะก่อนเดือนหกจังเอามาเข้าผสมกัน
อ๋อแบบว่าของใหม่มันจังสิ
อ่า แม่น
ไฟแรงสูง
แม่นแล้วก็ช่วงแรกเจ้าสิผสมพันธุ์ก็คือเอาไว้กลางคืนมาคืนตอนเช้าเจ้าจังเอาออกนั่นคือติดแล้ว เอาปลาเอาปลาใส่หนีมันบ่
เอาลงนี้เลยเอาลงนำกันเลยกับปลา
เว้าไป
เป็นยังอยู่บ่
ใส่หนีล่ะปลาใส่หนี
เอากบเอากบใส่กันบ่
อืม มัดกับเจือเด้อ ฝาใส่น้ำใส่หลายโพด
มันขาดไปเลยนี่
แห้งขาด เอาไปให้ปนให้เตาปน ปลาก็ธรรมชาติเด้อจะบอกให้บ่ได้เล็งอาหารมันกินขี้กบ
อืม
เขาเฮ็ดแบบธรรมชาติ
บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งเขาจะใช้แค่คู่เดียวเนาะ
อืมอันละคู่เด้อยามผสมพันธุ์น่ะเราจังเอาออก เอาออกแล้วมาแยกใส่ตัวแม่คือเก่า
อืม
เจ้าไปใส่หมวกตัวเลย
<laughs> เลื่อนเพิ่นบักงามเลยพี่น้องบักงามเลย
ไปหายากเด้อบ่มีเด้อ
โอ้ต้นมุกโอ้ยล่มมาบ่ยอดหักบ่เดี๋ยวนี้ มันน่ะอ่อนไหวคัก จักปีได้กินนี่
สี่ปีอันนี้เขาจะได้สองปี
โอ้งามคักเนาะ
เขาจะได้สองปี
ยอดอ้วนรัวอยู่
มี
นี่ต้นที่สองจ้าโอ้งามคัก
มีงาม ผู้ใดก็มาทวงว่าตายมันสิบ่อันแค่
งามเนาะ
ว่าเอาแต่งัว
มาชมฟาร์มงัวซื้อซื้อมีซื้อฟาร์มมานี่
มีสุบันพันล้าน
สุบรรณพันล้านนะจ๊ะเป็นญาติผู้น้องของยายซ่าจ้ะ ญาติผู้น้องนามสกุลเดียวกัน อันนี้งัวมันคือบางเนี่ยขายออกไปเบิดแล้วบ่
ขายออกเบิดเหมือนตอนนี้ขายออกสามอยู่ทงคนได้อีกสิบกว่า
อ๋ออยู่ทง
หนึ่งสองสามพูดออกลูกไม่มันขึ้น
ใช่
พูดนอน
มันนี่มีน้องงัวด้วยนะจ๊ะน้องงัว
นี่มีงัว
อืม หน้าแรงบ่คือหน้าฝนนะถ้ามาหน้าฝนมันดีใช่
สื่อพอ
อ่ะมันเป็นหยัง
นี่ซื้อมาเจ็ดพันบาท
แล้วก็เดี๋ยวห่อ
เราท้องเราแก่เพิ่นแก่เพิ่นเฒ่า
อ๋อต้องห่อไว้มันบ่ขันทอง
พ่อแม่น
ฮะ
เพิ่นลุกบ่ขึ้นเพิ่นเฒ่าแห้ง คันแม่นผู้เฒ่าก็ประมาณแปดสิบปี
อ๋อ อ๋อเราเป็นสภาพ
เราบ่สภาพแต่ว่าเราท้องเราจะคลอดเดือนนี้แหละ
อืม อืม แล้วก็เลยลุกไปได้บ่
แม่นเพิ่นเฒ่าแห้ง ก็เลยลุกบ่ได้ อ้ายจะไปตัดหญ้าบ่ ไปตัดหญ้าเดี๋ยวข้อยจะพาไปซื้องัว
ถึงว่าใส่
กุญแจอำเภอบึงโขงหลง
มึงไปให้ในมือนี่
แม่น
เอาตลาดนัดบ่ไหวหรอบ่
บ่แม่นตลาดนัดซื้อน้ำฟาร์ม
โอ้บ่
ซื้อมาไว้แล้วไปตลาดพุ่นมันนอนอยู่พุ่น
อันนี้งัวเพิ่น จำหน่ายไปเบิดแล้วผู้ใดสนใจกะ สุวรรณพันล้านนะจ๊ะฟาร์มงัว
ถามยายสาเลย
ฮะ
เอาเบอร์ยายสาเลยติดต่อยายสา
บ่อ๋อติดต่อยายซาก็ได้เด้อเพราะว่าเป็นญาติผู้น้องกัน
จ้าผู้ใดอยากได้ราคาบามันงัวซาโลเล่มีเบิด
บ่
จ้าอันนี้หญ้ามันหลายก็เลยออกไปล่ามทงก็เลยบ่
สุบรรณพันล้านนะจ๊ะสุบรรณพันล้านอย่าลืม ขายทั่วประเทศมา
ว่ามันจบแน่พันล้านอันนี้เพิ่นเด้อ
<laughs> บอบอบอสิรวยอยู่มึงก็วางสิเดี๋ยวมึงจะว่ายังหนีเนาะ สุบรรณพันล้านมื้อนี้มีน้องงัวเด้อมื้อนี้บังเอิญว่างัวเพิ่นออกลูกยายสาสิมาฉลองกินน้องงัวแหละ
อิหยังอีหล่ะหิวเพื่อนกับเบิด
แต่ว่าหน้าแล้งมันสิบ่เขียวขจีคือกันกับหน้าฝนปานใดหน้าแล้งเพราะมันเป็นหน้าแล้ง แต่ว่ากะ ขี้งัวมีผู้จองหรอบ่
ยังยังที่เจ้าของนี่แหละเสียวลูกหน้า
ขี้งัวเดี๋ยวขี้งัวก็เป็นราคาเด้อสำหรับค่อยไอ้นายห้อย นายห้อยขายงัวขี้งัวก็เป็นราคาให้กัน
แม่น โอ้กำไรละหั่น
หึ
หายากยาก
บ่
กำไรก็คือขี้งัว
ยังเกียยังเกียห้ำบ่
เอาให้อันยายเท่านี่ล่ะ
อืม
เอาคุณยาย
คล่องแคล่วนะจ๊ะแม่ค้า บ่บ่เป็นแม่ค้านายห้อยนายห้อยหญิงนายห้อยหญิง นายห้อยหญิงสุบรรณพันหลานนะจ๊ะที่ฟาร์มงัว ที่บ้าน อ่ามันขึ้นหมู่บ้านหยังวะอยู่นี่
อยู่โพนทอง
เออคุ้มพลทองพลทองจังอำเภอคำตะกะ สกลนครเด้อ ผู้ใดอยากสั่งผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้
โทรโทรหาได้เลยไปส่ง
เออสั่งโทรหายายสาหรือพันยายสาหรือว่าโดยตรงก็ได้
ส่งทุกจังหวัด
ผู้ใดอยากสั่งงัวไปเลี้ยงงัวไป มีโคขุนมีหยังนำบ่
นี่จ้า
เออโคขุนหยังก็มีแล้วก็ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็สั่งเพิ่นได้เพิ่นสามารถหาให้มาได้อยากได้รุ่นใดแบบใดบามันบาซินงัว
ควาย
งัวไทยไทย
ควายก็ได้
สิเป็นสิเป็นงัวเป็นควายสุกร เอ้ยหมู สุกรคือหมูเนาะ
แม่น
เออได้ได้สั่งได้ ผู้ใดต้องการอยากไปเลี้ยงจังซี่หรือว่าอยากเป็นเป็นไปขุนเพื่อสิเป็นไอ้ งัวเนื้องัวหยังก็ได้ แต่มื้อนี้เพิ่นเอาออกคอกแล้วเฮามาสวยหน่อยจักหน่อย
แม่น
เฮามาสวยแต่ว่าตามจริงเต็มคอกเพิ่นนี่สิเต็ม
ตอนนี้ก็เอาไว้แล้ว มา
นายห้อยก็ต้องมีเวลาให้งัวเด้ มันกินบ่ได้ก็ต้องลูบต้องค้ำมัน
เพิ่นเฒ่าแล้วอันนี้ เพิ่นเลย
เฒ่าน้ำเฒ่าน้ำเฮาหรือเฒ่ามาตาน้ำเขาเด้อ
เฒ่าน้ำยายยายเฒ่ากับแปดสิบล่ะ
อืม
ยายเพิ่นเลยบ่มีแฮงอันเลี้ยงก็เลยไปซื้อเมื่อคืนนี่
อืม มันต้องหาหญ้าให้มันกินแล้วเนาะ แต่ว่างัวเฒ่าตอนสมัยไอ้
แม่
ตาเลี้ยงนะ เพิ่นก็เฒ่าเฒ่าอยู่นำเฮาเพิ่นก็เลยลิตนสัตว์เพิ่นก็เลยบ่ขายแหม
อันนี้เพิ่นก็บ่อยากขายดอกแต่ว่าเขาเจ้าอันเพิ่นลุกบ่ขึ้นยายเพิ่นบ่มีแฮงยายแปดสิบเพิ่นหลังก้อมแล้วบ่มีแฮงเอาเพิ่นลุก
บ่ขาย อืม
เพิ่นเลยไปเก่ง
เทิงเฒ่าเทิงลิตนสัตว์เฒ่าอยู่กับเฮาหั้นนะมันออกลูกออกหลานมาให้หลายแล้ว ก็เลยบ่ขายก็เลยบ่ฆ่าก็เลยให้มันตายเองแหม ให้มันตายเองแล้วก็ฝังมัน
อันนี้
บ่กินเนื้อเด้ เพราะสงสารมัน
ลูกเพิ่นสิออกเดือนนี้แหละเด้นี่
ท้องแก่แล้ว
ท้องแก่แห้งแล้วถ้ามันอันออกลูกแล้วสิไว้ให้พ่อใหญ่เต่าอยู่
ออกลูกมันสิมีแฮงกินนมแม่มันบ่ล่ะสิบ่ได้เอาซื้อนมมาเลี้ยงบ่
บ่แม่มันก็ต้องนมดีคือเก่านี่
มันลุกบ่ได้นี่
เอ้าเดี๋ยวข้อยก็สิลุกให้เบิ่งดอก
บ่
อ้าข้อยทันได้ฉีดยาอยู่ ข้อยเป็นหมอพร้อม
โอ้หมอแพทย์
แม่น
หมอแพทย์อีกต่างหาก
มีใบประกาศบ่ เบิดคอก
กินห้ำ
ก็เสริมอันนั้นเพิ่น อิหยังลูกหึ
เห็บบ่
แม่นสิฉีดยาให้เพิ่น ยาถ่ายพยาธิเดือนหนึ่ง เฒ่าซื่อๆเนาะ เฒ่าญ้อนเกิดโดนอีหลีตัวนี้
เอ้าผู้เฒ่าบ่มีเวลาดูแลเป็นซั่นล่ะ
งัวเพิ่นยี่สิบกว่าโตยายเอ้ย
เอามาเบิดคอกเลยบ่
บ่เพิ่นก็ขายอาจจะซุมเฒ่าๆออก
อ๋อ
ซุมหนุ่มๆเพิ่นก็ไปเลี้ยงผู้ไปเลี้ยงน่ะย่างก็สิบ่บิดกันแท้นา มื้อวานนี้ก็เลยไปกลลักหัวให้เฒ่าแรง
<laughs>
โอ้แต่แม่นไปเห็นหลายหม้อง อันนี้ก็ซื้อมาญ้อนอีตนผู้เฒ่าซื่อๆเดะ บ้านนี้ก็แล้วแต่เพิ่นสิขายให้ กินให้มันเบิด
กินห้ำก่อน
อืม
เลี้ยงงัวใส่ห้ำก็อุดมสมบูรณ์
บ่อันนี้เพิ่นเฒ่าเพิ่นก็เลยพิเศษ
อืม หมาก็คักเพราะหมานะหมาก็เฝ้าเพราะหมา อากาศดีเนาะลมวีวีเนาะ
แม่น อากาศก็ดี ข้อยก็สิพาเจ้าไป
บรรยากาศดีดีเด้อบ้านนอก
ไปเที่ยวตลาด
คอกงัวทุ่งพร้อม
มันก็เลยอันนี้ เพราะว่าแต่งัวมา
ลมวีวีอยู่อากาศหนาวกำลังสิมาพร้อม
บ่แม่นมาเดะหนาวแท้ โอ้ย เห็บก็จะแม่นหลาย เฒ่าคักเนาะ ว่าแล้วผู้เฒ่าบ่ลูบงัวจักเทื่องัว
เอ้ย
ถอย
งัวพันงามนะจ๊ะงัวพันงาม
โอ้
สนใจสั่งได้เด้อตัวนี้ขายอยู่บ่
ขาย
เท่าไหร่ราคาเพิ่นซ้ำ
สี่หมื่นสองห้าร้อย
ซ้ำนี่นะสี่หมื่น
เอ้ามันมานแฮงแล้ว
โอ้บ่
จ้า เอาไปแล้วก็ได้สองตัวสี่หมื่นสองนี่มันดีแล้วหนึ่งหันว่างโควิดนั่นห้าหมื่นสี่หมื่น
บ่ โอ้ เซ่เซ่ตัวละแปดพันเจ็ดพัน
ขายแล้ว
เอา
อันเด็กแม่เพิ่นนอนอยู่หั่น
ในซ้ำนี่ประมาณใดดิ
สองหมื่นเจ็ด
นี่นะ
เอาอันนี้คุณเพิ่นยังค้ำซาโลเล่ซีดมันหลาย
อ่า
ถูกพูดแฟบ
อันเส้นเนื้อเล่นปะ
แมน
อ่า
ไป ไปกินน้องว่า
เลยแล้วมากินน่องงัวพี่น้อง น่องงัวหมอมันใหญ่แต่ว่าบ่รู้ว่าเนื้อมันน้อยหลายสักใด <laughs> แต่ว่าหมอใหญ่คัก
ขึ้นฮอดเนาะ แต่ว่าขึ้นฮอดเฮาเนาะแต่กี้เนาะเฮาหมอใหญ่จังซี่ล่ะ ไทเฮาว่า ในห้อยมาฟุกซื่อๆดอกมื้อนี้ก็ซั่นสิบ่ให้กินนำมันสิจั่งใดอยู่
เออ น่าเกลียดบ่
ถูกก็เห็นอยู่นี่แหล้วหมู่บ้านนี่เนาะงัวมันออกก็ได้
คุณน้องคุณน้องเอาเขาฝากพี่น้องเต็มรถคอหล่อ โอ้โอกาสหน้าจะหาแนวมาฝากเพิ่น งวดนี้อันงวดนี้ฟ้าวไร ว่าสิบ่มากก็โอ้ยคิดฮอดพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เขาโรงพยาบาลนะ
เห็นว่าไหม
อ๋อ เพิ่นหมานเขาหมานน้ำได้ทั้งสกลนคร ดิน ดินดีน้ำมาเพิ่นก็เลยได้เขาฝากเฮา เขาเจ้าทั้งเบิดเลยบ่
ข้าวเหนียว
โอ้ ไปหอดจะยองเลยข่อย
เจ้าเจ้าเจ้าเหนียวเหนียวเหนียวแล้วก็เหนียวอีก ระวังตกเราเขา
โอ้ระวังระวัง
ห้าศอกฝาก
โอ้ขอบคุณมากๆจ้า
จ้า
กินน่องงัวก็กินแล้ว
เขาฝากอีก
เขาฝากอีกต่างหาก
จักเสี่ยวจังใดอีกคน
<laughs> จักเดียวจังไหนอีก <laughs> ว้ายจักไผไปก้อนไผเนาะผู้เกิดก้อนก็ไปก้อนตัวเนาะ
ขั้นตายก็มาเผาเนี่ย
ผู้เกิดก้อนจะไปน้ำหลังได้จังได
โอเค ไอ้คุณ
นะจ้าของฝากมากมายจ้า ได้บอลไปปลูกพร้อมได้กบไปเลี้ยงพร้อมได้เขาไปตอนพร้อม ไปเด้าฟ้า
ไปกลับบ้านเรา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เรื่องมัน
ฮะ กลับมาจากบ้านมาถึงรีสอร์ทแล้วนะจ๊ะ อันนี้เฮามาหดน้ำต้นไม้ <laughs> หดน้ำต้นไม้ซอยพญาเตา ดอกทานตะวันกำลังจะออกดอกจุ่มบักหลายนึง เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งคงจะสวยงาม